งั้นถ้าประกาศคำว่าทุกข์ก็เท่ากับประกาศอะไรละ ปีฬณัตโถโอ้โห ความเบียดเบียนนะ ทุกขสัจทั้งหลายที่เรียกว่าเห็นยากเห็นยากทุกขสัจเห็นยาก เพราะอะไรหนึ่งเราเห็นว่าเบียดเบียนไหม เห็นอาจารย์สันตินั่งเนี่ยนึกว่าเบียดเบียนไหมปีฬณัตโถ เห็นไหมนะเห็นผู้การนั่งแล้วสันตาปณัตโถนี่ของร้อนนะเราร้อนมากเลยนะเห็นอย่างนี้ไหมถ้าไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นไม่เข้าใจทุกขสัจหรอกแล้วมองไหมทุกคนเนี่ยวิปริณามัตโถเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว แล้วก็สังขตัดโถถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาทั้งหมดถ้าไม่เห็นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าทุกขาริยสัจเห็นยาก จริงๆแล้วมันตัวทุกข์ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรหรอกหยาบจะตายไป แต่มันเห็นยากอ่ะเพราะเข้าถึงความจริงของทุกข์เนี่ยยาก คือเข้าถึงความจริงที่ว่าหนึ่ง สันตาปณัตโถร้อนนะ ตัวเร่าร้อนปีฬณัตโถตัวเบียดเบียนวิปริณามโถตัวที่แปรปรวนสังขตัดโถถูกสมุทัยเนี่ยปรุงแต่งสร้างขึ้นดำรงอยู่ด้วยปัจจัยเช่นดำรงอยู่ด้วยอาหารสี่กับพลิงกราหารผัสสะอาหารมโนสัญเจตนาหารและวิญญาณอาหารคือมองไม่รอบไม่เห็นเป็นแบบนั้นนี่แหละเรียกว่าทุกขาริยสัจเห็นยาก